ทำไมถึงเลือกแต่ชุดนักเรียนนะคะ
อยากพูดอะไรบ้างไหมอยากชี้แจงอะไรหน่อยไหม
ถ้าในมุมมองของ เอ่อคนทั่วไปอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องแค่ มี ผู้ชายคนหนึ่ง ไปกระทำ อนาจารกับ เด็กเยาวชนที่เป็นผู้หญิง นะครับ แต่เรื่องนี้นะครับมันมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นคือ มันเป็นการกระทำความผิดที่ต่อเนื่อง หลายครั้ง ในพื้นที่ ของ เมืองหลวง ในกรุงเทพมหานคร แล้วเป็นการเลือกกระทำกับ เด็กนักเรียน ที่อยู่ระหว่างการเดินทางไปกลับบ้าน เลือกในสิ่งที่เด็กที่แต่งชุด ชุดของนักนักเรียน ที่เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียง นะหลายแห่ง นะครับต่อเนื่องมา ก็ได้ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยลงไปดูตั้งแต่ ย้อน ทั้งหมดทุกคดีเอามาเชื่อมโยงทั้งหมดเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอันตราย มันเป็นภัยคุกคาม มันเป็นภัยสังคมซึ่ง ถ้า เด็กไปโรงเรียนแล้วไม่สามารถจะ ไปด้วยความหวาดผวาหรือ จะต้องตื่นตระหนกกับเรื่องแบบนี้ นะครับ แล้วขาดสมาธิในการเรียน ครับสังคมจะไม่สงบละ ทางฝ่ายสืบสวนเองเนี่ยพอไปไล่รายละเอียดทั้งหมดผู้ต้องหาอะไรเนี่ย ทิ้งร่องรอยไว้ให้ติดตาม นะ จะ ไม่ลงมือในพื้นที่ของละแวกภูมิลำเนา นะครับ คนร้ายเนี่ยเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัด แต่จะมาลงมือในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นะครับแล้วเลือก เลือกพื้นที่ที่ลงมือ เมื่อพบ กับเหยื่อ ครับที่เดินคนเดียว แต่งชุดนักเรียน นะครับ แล้วก็อยู่ในสิ่งในพื้นที่ที่ตัวเองสามารถจะ หลบหนีได้ นะครับ พอพิสูจน์ทราบได้แล้วเนี่ย นะครับยืนยันตัวบุคคลได้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปขอออกหมายจับ กับทางศาล แล้วก็ให้ชุดสืบสวนโดยท่าน ผู้กำกับสมบูรณ์เนี่ยนะครับกับทีมงานของ ท่านผู้การ นะ กับท่านรองผู้บัญชาการ เข้าไปวางชุดกระจายดูว่า เขาจะขยับตัวมานะครับ เดิมเนี่ยจะมีชุดเฝ้าอยู่หน้าสถาบัน คอยดูว่าเขาจะมาก่อเหตุซ้ำไหมนะครับ เพราะในในจุดที่ เขา หลักพยานหลักฐานที่เราติดตามเนี่ยบางช่วงเนี่ย เราคิดว่าเขาจะกลับมานะครับ ก็มีการเขาเรียก ให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยเฝ้าจุดไว้นะครับ แต่ด้วยการครับออกไป สืบค้นไล่ไปเรื่อยๆจนเจอ แล้วก็สามารถจับกุมได้ในรายนี้นะครับ ในรายนี้ เพราะ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเองเนี่ยนะครับ ให้ความสำคัญคดีที่เกี่ยวกับ เด็กผู้หญิงสตรีครับ เพราะในรอบเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ สี่คดีที่เป็นคดีข่มขืนเนี่ย ให้ไปตามจับมาให้หมด เรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ดูแล้วไม่ได้ทำร้ายเหยื่อ หรือทำให้เกิดนะความบาดเจ็บ แต่เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เมื่อคนถูกกระทำแล้วเนี่ย มันจะเป็นความที่แบบรู้สึกไปอีกนานนะ คือมันเป็นแผลในใจที่ทำให้คนที่ถูกกระทำเนี่ยรู้สึกได้ตลอด แล้วตัวเด็กเองเนี่ยนะครับ เกิดความวิตกในการที่จะต้องไปยังสถาบันหรือออกจากบ้าน ออกจากบ้านทุกครั้งเนี่ยจะรู้สึกหวาดระแวงครับ วันนี้ต้องเราต้องทำให้เรื่องนี้นะครับ ต้องจับให้ได้ ต้องให้มันจบ ไม่งั้นเด็กจะออกจากบ้านไม่ได้
ทราบไหมคะว่าเขาทำมาแล้วกี่ครั้งกี่เคส
เท่าที่พยานหลักฐานปรากฏนะครับ แต่ในส่วนที่ไม่ปรากฏไม่รู้ แต่ว่าเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏตอนนี้ทางฝ่ายสืบสวนไปดำเนินการมาโดยทีมงานเนี่ย ตอนนี้คือที่เห็นเลยคือหก หกนะครับ หกเคส
หกเคสนี่คือที่แจ้งความ
อะไรนะครับพี่ฮะ
หกเคสที่ที่แจ้งความใช่ไหมคะ
หกเคสที่รู้แล้วมีพยานหลักฐานมีผู้เสียหายที่เป็นนะครับ แต่ว่าที่ยังไม่ปรากฏเนี่ยยังไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งก็จะฝากไปยังครับผ่านพี่ๆสื่อมวลชนไปว่า น้องๆนะครับ ซึ่งเคยถูกกระทำในลักษณะนี้ ขณะนี้ผู้กระทำผิดเนี่ยนะฮะ เราได้จับกุมแล้วนะครับ ถ้าต้องการให้ถูกได้รับโทษให้มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาให้ข้อมูลครับ เพราะว่าเขาจะได้รับโทษเพิ่ม แล้วก็จะสามารถจะให้เขาอยู่ในจุดที่ไม่ออกมาก่อการกระทำผิด หรือไปสร้างนะครับ พฤติกรรมแบบนี้ต่อไปนะได้อีก
ท่านครับจากการพูดคุยเมื่อกี้กับผู้ต้องหาครับแรงจูงใจที่เขาบอกทำเกิดเหตุมาจากอะไรครับท่านเขาบอก
มันเป็นความเขาบอกเป็นความชอบ ของเขา เขาจะรู้สึกเมื่อ ได้เห็นได้ได้มือหรือ เป็นผมว่ามันเป็นความต้องการของของเขา เดี๋ยวให้ทางนี้ให้เป็นเรื่องของ ของทาง ผู้ที่ทำการตรวจพิสูจน์
เป็นความชอบส่วน
หรือผู้ที่การสอบสวน
เป็นเหมือนรสนิยมทางเพศของตัวเองเนี่ยเหรอคะ
หรือเป็น
อืม น่าจะเป็นเป็นคล้ายๆว่าจะเป็นความความชอบเหมือนรสนิยม
ส่วนตัวของเขาเองใช่ไหม
คือจะเลือกเฉพาะน้องที่ใส่ชุดนักเรียน
ทั้งหมดนะตอนนี้ที่ที่เรามีหลักฐานทั้งหมดคือ ทุกรายนี่คือ ใส่เครื่องแบบนักเรียน
เห็นว่ามีปัญหาเอ่อมีประวัติเคยรักษาตัวใน
อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเราเรายังไม่รับฟังตรงนี้
โรงพยาบาลจิตเวช
ต้องขอไปตรวจสอบมันอาจจะเป็นการกล่าวอ้างหรือเปล่า ต้องไปดู
เลือกเฉพาะน้องนักเรียนผู้หญิงที่อยู่คนเดียวแล้วก็แบบเล่นมือถืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะพฤติกรรม
เดิน ครับเดินเดี่ยว นะครับ เดินคนเดียว แล้วก็จะแสดงลักษณะว่า ไม่รู้เส้นทาง พยายามจะหา จะใช้วิธีการเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์พูดคุย จะหาวิธีเข้าไปคอนแทค พูดคุย หาจังหวะในการที่จะจะเผชิญหน้าประจันหน้าแล้วก็ สื่อสาร พูด แล้วก็จะหาจังหวะลงมือ ซึ่ง เด็กเองเมื่อถูกกระทำจะตกใจ จะตกใจ ทาง มีน้องอยู่รายหนึ่ง ซึ่งขณะนี้ นะครับ หรือแม้แต่ที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ทางอาจารย์ก็ยังยืนยันเองว่าก็ยังอยู่ในภาวะ นะครับ ภาวะที่แบบตกใจ นะครับ แล้วก็ไปไหนมาไหนเนี่ยผู้ปกครองก็ต้องเดินทางไปด้วย อันนี้คือทำให้ สังคมเราไม่สงบ ก็อยากให้ น้องที่ถูกกระทำแล้วลักษณะนี้เนี่ย ช่วยออกมานะครับ ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพื่อจะ ลงโทษผู้กระทำผิดนะครับ แล้วก็ ให้ เขาได้รับโทษและอยู่ในจุดที่ ไม่ได้ออกมาก่อเหตุได้อีก
จุดที่คนร้ายเลือกที่จะลงมืออะค่ะเป็นจุดอับจุดเสี่ยงยังไงมั่งไหมคะ
เป็นส่วนใหญ่จะเป็นบาทวิถี เป็นทางที่สามารถจะใช้เส้นทางหลบหนีได้ นะครับ แล้วก็อยู่ในจุดที่ละแวกไม่ไกลจากสถานศึกษา จะอยู่ในวนๆอยู่แถวสถานศึกษา นะครับ
คนร้ายทำมาหากินเลยครับท่านเข้ามาก่อเหตุในกรุงเทพอย่างเงี้ยเนี่ยไปไปมาครับผม
เดิมเป็นผู้จัดการร้านพวกสะดวกซื้อ แต่ว่ามีความผิด นะ มีความผิด เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อการทุจริต นะครับ แล้วก็ถูกออก ถูกออก แล้วก็กลับไปอยู่ในภูมิลำเนาของตัวเองที่ต่างจังหวัด
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ